ฝันว่าเห็นมด คำทำนายฝันแม่นๆตามศาสตร์โบราณ วิเคราะห์คำทำนายฝันในรูปแบบต่างๆ พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิป ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และช่วยบอกต่อกันไปด้วยนะคะ มีเลขเด็ดอะไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ฝันว่าเห็นมด ความหมายของความฝัน สื่อถึงการมีโชคลาภ ช่วงนี้คุณจะมีโชคลาภเข้าหา ส่งผลให้ชีวิตของผู้ฝันดีขึ้น ได้เงินเข้ากระเป๋ามาแบบฟลุกๆ ไม่ว่าจะมาจากการเสี่ยงโชคฝัน การขอเลขเด็ดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเพื่อนสนิทมิตรบริวารทั้งหลาย สิ่งที่ได้เอ่ยมาทั้งหมดนี้ ถือว่าเป็นผลดีต่อชีวิตคุณ จะทำให้ได้จับเงินก้อนง่ายขึ้น เพราะมีโชคจากสิ่งเหล่านี้เข้ามาหนุนดวง ฝันว่าเห็นมดทำรัง ความหมายของความฝัน สื่อถึงความสำเร็จในชีวิต ชีวิตของคุณจะเกิดความสำเร็จเร็วขึ้น ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะโชคช่วย หรืออาจเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีทำให้หน้าที่การงานสำเร็จผล กิจการค้าขายรุ่งเรืองมีความเติบโตและความก้าวหน้า ทั้งด้านการเงินก็จะมีเงินเข้ามาแบบรัวๆ ไม่ว่าจะมาจากโชคหรือมาจากหยาดเหงื่อแรงกาย ถือว่าประสบความสำเร็จไปก้าวหนึ่งแล้ว ฝันว่าเห็นมดเยอะมาก ความหมายของความฝัน สื่อถึงข่าวดีเข้ามาเยือน ช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะข่าวดีเข้ามาเยือนในชีวิตของคุณ ส่งผลให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ ไร้ความทุกข์เข้ามาเบียดเบียน ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีในตำแหน่งหน้าที่การงาน ข่าวดีเรื่องผลสอบข่าวดีเรื่องการช่วยเหลืออุปถัมภ์รวมไปถึงเรื่องบุตรหลานที่เข้ามาเกิดในครอบครัว เขาคนนั้นจะเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมาเกิด ส่งเสริมให้ชีวิตของคุณและครอบครัวก้าวหน้าขึ้น ทุกอย่างล้วนมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ฝันว่าเห็นมดเต็มบ้าน ความหมายของความฝัน สื่อถึงสุขภาพคนในครอบครัว ช่วงนี้สุขภาพของคุณรวมไปถึงคนในครอบครัว จะมีร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้น จากที่เคยมีโรคร้ายเข้ามาเยือน หรือโรคประจำตัวต่างๆ ที่เข้ามาทำให้ชีวิตคุณเจ็บป่วย จากนี้ไปก็จะทุเลาลงเรื่อยๆ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะสุขภาพจิตใจ ถ้าไม่มีเรื่องให้เครียดหรือวิตกกังวล และออกกำลังกายสม่ำเสมอ โรคร้ายก็จะแพ้ภัยไปเอง และแล้วก็มาถึงเลขนำโชค ของคนที่ฝันว่าเห็นมด เลขเด่นของคุณได้แก่ 5 0 7 ส่วนเลขเด่น 2 ตัวได้แก่ 52 08 74 และเลขเด่น 3 ตัวได้แก่ 561 041 และ 750 ก็จบไปแล้วกับคำทำนายฝันของคุณ เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้คุณฝันว่าอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไป หรือสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ